สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่1นะครับเดือน 11 2566นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆก็แนวทางนะครับก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับพี่ๆก็ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปเนาะปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดินไม่ดีมาน่าจะหลายอาทิตย์แล้วนะครับพี่ๆน่าจะหลายอาทิตย์แล้วนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในสูตรเม็ดเดียวเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับพี่ๆก็สำหรับในเดือนใหม่นี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกัน นะครับผมใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าแนวทางบางครั้งก็เดินไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ในสูตรนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่บอกเนาะแนวทางผมเดินไม่ดีช่วงนี้หรือท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมเนาะยังไม่แน่ใจก็ยังไม่ต้องตามนะครับรับชมเป็นแนวทางก่อนเนาะหรือว่าเอาแนวทางนะครับไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นนะครับผมเนาะถ้ามั่นใจยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับวันที่1ก็ตรงกับแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆรัฐบาลไทยเนี่ยแนวทางสูตรคำนวณเนี่ยผมลงไว้แล้วนะครับพี่เนาะผมลงไว้แล้วนะท่านใดยังไม่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับวันพุธนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับเม็ดเดียว งวดนี้ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสายวิ่งรูดผมให้ไปที่เลข9นะครับผม ตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่ 91 94 96 97 98นะครับผม91 94 96 97 98นะครับ5คู่นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่97 91นะครับผม แล้วก็96นะครับ91 97 96นะครับสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ มาดูนะครับ มาดูหลักร้อยของเรานะครับพี่ๆ หลักร้อยของเราผมได้เลข 1 นะครับ ผมก็จะเป็นในที่ 191 นะครับ 197 นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆ วิ่งรูดที่ 9 เนาะนะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นที่ 91 96 97 นะครับ สำหรับพี่ๆ ท่านใดที่ทุนน้อยเนาะ ในงวดนี้อย่างที่บอกก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ทั้งบนทั้งล่างก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ก่อนออกไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ